ปัจจุบันเท่าไหร่
ผลงานผลงานที่เขาได้
ได้ชมเชยสามแล้วก็ได้ที่สามมารุ่นอายุไม่เกินสิบแปดปี ครับ ที่สาม
หลังความตาย
ผมจะเกษียณไปหลายปีก็ยังรัก โอเค ได้ครับ โอเคจ้า
สาม
ที่สามนะครับอันนี้ไม่ใช่ชมเชยแต่ว่าชมเชยนานาชาติก็ดีกว่าที่หนึ่งในเมืองไทย
รุ่นใหม่รุ่นอาจารย์โอกาสได้
เรามีแนวคิดยังไงเรามีจินตนาการยังไง ในส่วนตัวของเรา
เอ่อพอได้หัวข้อที่เป็นนกฮูกมาครับ ก็ ผมทำส่งนานาชาติมา ประมาณหนึ่งสักสองสามชิ้นอะไรเงี้ยก็พอรู้ว่า นานาชาติเขาต้องการที่ ต้องการ ที่จะที่สนใจชาติต่างๆที่ส่งมาแบบ อ่าจีนก็อาจจะส่งลายเส้นแบบจีนแต่ผมไปแบบไทยผมก็ส่งสไตล์ไทยๆไปครับ แล้วก็ ผมไม่ถนัดลายไทย แทบไม่ชอบเลยแต่ว่าเอาลวดลายอย่างเงี้ยใส่ไปให้มันคล้ายๆกับความเป็นลายไทยครับแล้วก็สีทองแบบนี้ก็สื่อถึงไทยอยู่แล้ว พอนกฮูกก็ ที่คิดก็คือเขาให้หัวข้อนกฮูกมานกฮูกอย่างเดียวคือสำหรับผมกว้างกว้างมากไม่รู้จะใส่อะไรเข้าไปแต่ว่า พอมันเป็นไทยอะมันนกฮูกไปเชื่อมโยงกับความตายอย่างเงี้ยครับนกแสกอะไรแบบนี้แล้วเห็นวิธีการนำเสนอ ของศิลปินหลายๆแบบมาก็คิดว่า เอาความเป็นความตายมาใส่กับนกฮูกน่าจะ work ดีครับแล้วก็ผนวกกับความเป็นไทยใส่สีทองใส่ลวดลายอะไรแบบนี้ไปให้มันดูมีความเป็นไทยบ้างครับที่คิดไว้อย่างนั้น
ยังไงเดี๋ยวพี่ไปตัด
เอ่อผมเริ่มวาดรูปตั้งแต่ประมาณ ประถมมั้งครับแล้วมาจริงจังตอนช่วงมัธยมต้น แล้วก็พอเข้ามาชุมนุมนี้ก็ทำงานประกวดแล้วก็วาดฝึกมาตลอดเลยที่ที่ชอบจริงๆก็เริ่มจากสีไม้ตั้งแต่มสองมสามแล้วก็เขียนสีไม้เขียน เขียนนับไม่ถ้วนแล้วเขียนเยอะมากแล้วก็เขียนพวก portrait พวกภาพเหมือนเงี้ยครับ ภาพเหมือนเนี่ยเขียนเยอะมาก อ่าแต่ว่า พอเป็นชิ้นเนี้ยครับ เป็นนกฮูกก็พยายามใส่ความเหมือนไปผมชอบศิลปะที่เป็นเรื่องของภาพเหมือนอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ทำมา ตั้งแต่ช่วงนู้นครับ
อาจารย์ให้คำแนะนำอย่างไรบ้าง
ครูประสิทธิ์แกก็เขียนภาพเหมือนตลอดแต่ว่าเป็นสีน้ำ ผมก็ไม่ได้เขียนสีน้ำมากขนาดนั้นชอบสีไม้แต่ว่า เวลาแกแนะนำก็คือจะได้เรื่องภาพเหมือนมาเต็มๆเลยครับแบบเรื่องอนาโตมีเรื่องการฝึกสังเกตการจับท่าทางคนมาวาดอะไรเงี้ยครับจะได้มา เต็มๆเลยเกี่ยวกับการเขียนภาพเหมือน
เราแนะนำกับเรื่องงานศิลปะเนี่ยอย่างไรบ้าง
ถ้าสนใจก็ วาดเลยครับศิลปะมันไม่ใช่สิ่งที่ยากขนาดนั้น ง่ายมากถ้าเกิดว่าทำแล้วฝึกไปเรื่อย ส่วนเรื่องของภาพเหมือนหลายคนที่บอกว่าภาพเหมือนยากอะไรอย่างเงี้ยครับ ความเหมือนอะไรแบบนี้ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของทักษะแต่ว่าศิลปะจริงๆแล้วมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันทำกันได้เรื่อยๆครับ
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
อ่ะบรรยายในส่วนของภาพนิดหนึ่งครับ
อ่าก็ที่เห็นนะครับเป็น ตัวประธานหลักก็เป็นนกฮูกแต่ที่ใส่ไปก็คือเป็นเหมือนเปลวไฟที่มอดไหม้ครับพยายามพูดถึง สังขารความอนิจจังอะไรเงี้ยไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน เสื่อมสลายได้ตามกาลเวลาแล้วก็เป็นเงาที่สะท้อนมาเป็นโครงโครงกระดูกของนกฮูกก็สื่อเรื่องของสังขารเหมือนกันครับ สีทองก็ใส่ให้มันเพิ่มคุณค่าของงานเป็น เป็นสไตล์ไทยไปประมาณนั้นครับ
เป็น เป็นยังไงมีความภาคภูมิใจในรางวัลอย่างไรบ้าง
ดีใจมากครับที่ ได้เอาชื่อของเราไปแปะไว้ทวีปยุโรปบ้าง ส่งมาหลายชิ้นแล้วก็เพิ่งติดชิ้นนี้ครับ คือ ผมไม่สามารถสร้างแรงบันดาลใจอะไรพวกนี้ด้วยตัวเองได้เลยถ้าไม่มีครูประสิทธิ์ ถ้าเกิดว่า คำแนะนำหรือว่าแนวคิดต่างๆแนวคิดพวกนี้ครับ
ครับ
มันผมไม่ได้ได้มาเอง
อืม
หลายๆอย่างก็ถูกซึมซับมาเรื่องการมองมอง สิ่งของเป็นนัยยะต่างๆในในในโลกของศิลปะอะไรครับ
ครับ
ครูเขาก็สอนตลอดแล้วก็กว่าจะมาแปลงได้เป็นของตัวเองนี่ก็ฝึก นานนานเหมือนกัน
อืม ครับ
ภูมิใจมากครับที่ได้ชิ้นนี้
ครับ แสดงความยินดีด้วยครับครับสวัสดีครับผม
เล่าเล่าเล่าถึงรางวัลที่ได้รับนิดหนึ่งความเป็นมามันเริ่มต้นยังไงแบบไหน
สวัสดีครับ เอ่อ ครับเอ่อรางวัลอันนี้ก็เป็นการเอ่อวาดภาพนะครับกลุ่มอนุรักษ์นกฮูกนะฮะก็มีการอนุรักษ์นกฮูกเนี่ยทั่วโลกนะครับโดยที่เอ่อมูลนิธิอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วทีนี้ก็มีการประกวดวาดภาพนกฮูกขึ้นมานะครับวาดเพื่อให้เด็กและเยาวชน ทั่วโลกเนี่ยตระหนักถึงสัตว์ป่านะครับที่ใกล้จะสูญพันธุ์นกฮูกบางชนิดใกล้สูญพันธุ์ก็มีการประกวดนะครับส่งประกวดส่งข้อมูลหลักฐานทั้งหมดว่าจะมีประการประกวดวาดภาพทีนี้ โรงเรียนศรีอภัยเนี่ย ชุมนุมศิลปะเนี่ยเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสดีที่จะมอบให้กับเด็กๆได้ทดสอบความสามารถฝีมือนะครับเพื่อไปดูกับนานาชาติว่าเด็กไทยเราอยู่ประมาณไหนเรามีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะครับแตกต่างจากรายการอื่นรายการอื่นเราอาจจะเป็นส่งไปทางออนไลน์แต่ของรายการนี้ต้องเอาผลงานที่นักเรียนสร้างสรรค์ขึ้นมาจริงๆแล้วส่งไปนะครับผมก็ส่งไปนะครับหลายชิ้นนะฮะไม่ได้ส่งแค่ สามสี่ ชิ้นส่งกันเยอะนะครับส่งเป็น สี่ห้าสิบ ชิ้นนะครับก็ถือว่าโชคดีฮะแล้วก็การตัดสินเนี่ยก็เพิ่งประกาศออกมาว่าโรงเรียนของเราเนี่ยได้รับ รองชนะเลิศอันดับสองคือที่สามของโลกนะฮะจากสามสิบสี่ประเทศบวกอีกห้าสิบรัฐของอเมริกานะครับอันนี้ เป็นความภาคภูมิใจของทั้งเด็กทั้งของครูแล้วก็โรงเรียนแล้วก็รวมถึงจังหวัดเองนะครับของประเทศไทยเองด้วยนี่คือที่มาที่ไปในการสร้างสรรค์ผลงานชุดนี้ครับผม เรื่องการไปรับรางวัลนะฮะ ทางมูลนิธิทางผู้จัดการประกวดเองเนี่ยเขาก็ได้ติดต่อนะครับให้ทางเรายืนยันว่าเราจะรับรางวัลแต่การรับรางวัลเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่ ไม่ค่อยจะปกติมากนักก็ปีนี้ก็จัดส่งมาให้นะครับจัดส่งมาให้จากจากประเทศที่เขาจัดการประกวดจากสหรัฐอเมริกานะครับส่งมาให้เราตอนนี้เขาผ่านอีเมลก็ยืนยันไปแล้วว่าเราจะรับรางวัลนะครับก็เขาจะส่งมาให้เขาบอกว่าสาม สามถึงถึงแปดสัปดาห์นะครับก็อยู่ในช่วง สามสี่ เดือนนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอตอนนี้รอรางวัลอยู่รางวัลเนี่ยผมก็บอกตรงว่ายังไม่ทราบว่ามีข้อรางวัลอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นโล่เป็นเกียรติบัตรนะครับให้เป็นขวัญและกำลังใจของผู้ผู้ทำกิจกรรมหรือผู้เข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้นะครับทีนี้งานทั้งหมดจากจาก หลายพันชิ้นนะฮะก็ที่เข้ารางวัลเนี่ยจริงๆมีไม่กี่ชิ้นนะครับมีไม่กี่ชิ้นอันนี้อันนี้คือสิ่งที่เราได้ข้อมูลมานะครับเรามีเว็บไซต์มีอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้เว็บไซต์อยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ครับผม
แล้วพอเมืองในพื้นที่รับทราบข้อมูลได้จัด กิจกรรมอะไรเพิ่มเติมไหม
เอ่อตอนนี้นะฮะเอ่อกิจกรรมเอ่อการประกวดวาดภาพเนี่ยเอ่อ ข้อมูลการรับรู้ข้อมูลเนี่ยตอนนี้ถือว่าน้อยมากนะครับถือว่าน้อยมากเราทำชื่อเสียงมาตลอดนะครับเอ่อมีรายการอื่นๆเยอะแยะแต่ว่ารับเอ่อค่อนข้างจะ เอ่อรับรู้รับทราบกระจายข่าวได้น้อยเผอิญว่าโชคดีฮะผมไปทำกิจกรรมแล้วก็ เอ่อ พ่อบ้านเจ้าของบ้านคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพอทราบท่านทราบข่าวนะครับทราบข่าวท่านก็ดีใจแสดงความดีใจผ่านผมมากับให้กับนักเรียนว่าอันนี้เป็นเราต้องชื่นชม เชิดชูเด็กๆที่กระทำความดีสร้างชื่อเสียงให้แก่ จังหวัดชุมพรให้แก่ประเทศชาติ หลังจากนี้ท่านผู้ว่าก็มีแนวคิดแล้วก็สั่งแล้วก็คือให้ดำเนินการจัดทำโล่เพื่อมอบเป็นเกียรติประวัติแก่ครอบครัวของนักเรียนนะครับ แก่ เยาวชนที่สร้างสรรค์ ความดีกระทำความดีให้กับประเทศชาติครับผม
ผลงานที่เราส่งไปทั้งหมดกี่ชิ้น
ผลงานที่ส่งไปเนี่ย สี่สิบกว่าชิ้นครับ ค่อนข้างจะเยอะฮะส่งไป เด็กกลุ่มนี้มีความตั้งใจสูงมากนะครับอพอผมเห็นความตั้งใจเนี่ยเอาพูดตรงๆบางวันเนี่ยผมไม่ได้มาเด็กก็มานะมาทำด้วยตัวเองผมไม่มาครูไม่ได้เข้ามาแต่เด็กมาก็ด้วยความตั้งใจของเด็กฮะความตั้งใจในการทำงานผมก็ เราก็ช่วยผลักดันกันนะครับผลักดันส่งประกวดในรายการต่างๆผมเชื่อว่านี่คือการกระทำความดีเบื้องต้นทำความดีที่เขาสามารถทำได้ในส่วนที่ตนเองถนัดนะครับถ้าเขาทำตรงนี้ได้ผมเชื่อวันหนึ่ง ไอ้ความดีที่มันใหญ่ๆเนี่ยมีสุนทรียศาสตร์ในใจเนี่ย มีความสุขเนี่ยยังไงมันก็ออกมาดีครับผมว่าเป็นเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในสังคมต่อไปครับผมมองอย่างนั้นนะ
ผลงานผลงานที่เราชนะเลิศเนี่ยเป็นผลงานของน้องเขาทำคนเดียวชิ้นเดียวหรือว่าเอ่อเรามีผลงานรวมกันทั้งกลุ่ม
ครับผมลักษณะชิ้นงานเนี่ยเขากำหนดไม่ได้กำหนดไซส์หรือขนาดนะครับแต่ว่าผมกำหนดให้คือขนาด เอ สี่ สองแผ่นต่อกันก็คือ เอ สาม นะครับเป็นรายบุคคลนะของใครของมันไม่ได้เป็นช่วยกันเป็นทีมเป็นตัวบุคคลที่ ไม่ใช่วาดแค่นกฮูกแล้วส่งไปมันต้องมีกระบวนความคิดหรือแนวความคิดของแต่ละชิ้นอันนี้คือสำคัญมากผมเชื่อว่าที่ชนะใจกรรมการคือน่าจะเป็นประเด็นนี้นะครับไม่ใช่วาดรูปนกแล้วก็ส่งไปวาดรูปนกส่งไปเนี่ยโอกาสติดยากมากนะครับมันมีกระบวนการคิดมีแนวความคิดเดี๋ยวจะต้องดูผลงานน้องๆบางชิ้นเนี่ยให้แทรกความเป็นไทยเข้าไปความเป็นไทยคืออะไรครับเอาความลายไทยเข้าไป ลายไทยมันบอกบอกถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยของเราพอเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยนี่แหละครับตัวเนี้ยฝรั่งเนี่ยเขาเขามักจะทึ่งความเป็นไทยอยู่แล้วอาหารประเพณีวัฒนธรรมเนี่ยเขาทึ่งอยู่แล้ว พอเป็นความเป็นลายไทยความละเอียดอ่อนความวิจิตรบรรจงเนี่ยมันสวยมากมันมันล้ำมากในในมุมมองผมเชื่ออย่างนั้นนะในมุมมองของต่างชาติฝั่งยุโรปนะครับบางชิ้นมีแนวความคิดเรื่องนกฮูกกับ หลังความตายนะครับที่ได้รางวัลมาชิ้นนั้นนะฮะคือเป็นเป็นเดี๋ยวต้องดูภาพนะเป็นรูปนกฮูกแล้วก็มีเงานกฮูกเป็นเงาที่เป็นโครงกระดูกมันพูดถึงชีวิตหลังความตายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องถามนักเรียนว่าเขามีแนวคิดอะไรในการใส่ลงไป ชิ้นนี้เนี่ยบอกตรงว่าผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือคิดแล้วก็ทำกันเลยนะครับดูว่าแต่ละคนใส่ไอเดียหรือแนวความคิดอะไรลงไปที่ที่คุณถ่ายทอดออกมาที่ชนะใจกรรมการระดับนานาชาติได้ผมว่าต้องคุยกับน้องๆเขาว่าเป็นยังไงครับผม